วันนี้นะครับผมได้รับเงินมาอีกบิลนะครับผมนะก็จำนวนเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจุดศูนย์เก้าสตางค์นะครับไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับผมนะก็ได้รับเงินเข้ามาเวลา สิบโมงหกนาทีนะครับเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับเป็นแอปพลิเคชันหาเงินฟรีเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับซึ่งเกมนี้นะครับผมนะเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆเลยทุกคนนะไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขในการเชิญเพื่อนด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแอปนี้เป็นแอปอะไรแล้วก็มีวิธีการสร้างรายได้ยังไงกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในวันนี้นะครับนะผมก็ได้รับเงินเข้ามาในวันนี้วันที่ห้านะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เมื่อคืนผมทำการถอนเงินไปนะครับ ซึ่งผมถอนไปเมื่อคืนเวลานะตีหนึ่งยี่สิบสี่นาทีรับเงินเข้ามาวันนี้เวลา สิบโมงหกนาทีนะก็ใช้เวลาราวๆประมาณ เก้า ชั่วโมงนะครับ เงินก็เข้ามาเนาะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ แน่นอนนะครับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป Super Bird นั่นเองตรงนี้เลยทุกคนนะก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับผมนะที่มาแรงมากทุกคนนะมีคนเล่นเยอะมากนะครับ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะมีคนที่เล่นแอปพลิเคชันนี้เยอะมากทุกคนเนาะก็เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็เขาจะให้เราเช็คอินนะครับนี่ทุกคนนะเช็คอินวันนี้จะได้อยู่ที่ สี่ร้อย คะแนนด้วยกันนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรากดดูวิดีโอก็จะได้เพิ่มต่อนะครับวันนี้นะก็กดดูวิดีโอได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็ได้มาอีก สี่ร้อย คะแนนนะครับวันนี้เนาะซึ่งอันนี้คือเป็นการถอนเงินสีเหลืองเนาะที่ผมได้รับเงินเข้ามา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแหละเนาะ อ่าที่ถอนไปเมื่อคืนนะครับนี่ทุกคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์นั้นก็คือเป็นการถอนเหรียญสีเหลืองนั่นเองนะครับผมนะสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเนาะในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับนะอยู่ที่ หมื่น คะแนนนะก็สิบ บาทก็ หนึ่งแสน คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับอันนี้คือการถอนเงินด่วนเนาะกดเข้าไปแล้วก็อ่าเราก็ทำการทำภารกิจเหล่านี้นะครับอ่าก็คือเขาให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันถ้าเราจะถอนเงินด่วนเนาะหนึ่งแอปพลิเคชันด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็กดตรงนี้ไปทำให้เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดทันทีแล้วก็ทำในส่วนของภารกิจที่เขาให้ทำก็คือข้อกำหนดตรงนี้สำหรับคนที่เป็นคนใหม่ที่อยากถอนเงินได้ไวเนาะก็คือถอนเงินที่หนึ่งบาทเนาะอ่าอันนี้คือในส่วนของการแจ้งเตือนว่าเราถอนเงินแล้วก็เงินเข้าบัญชีแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะครับก็สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมนะให้เรานะไปที่ หน้ารางวัลนะครับตรงนี้ทุกคนนะแล้วก็มาดูได้ในส่วนของภารกิจนะครับผมแล้วก็จะมีภารกิจหลากหลายมากมายอันนี้คือภารกิจของการหารายได้นะครับผมนะส่วนหน้าหลักตรงนี้นะครับผมนะก็คือเป็นในส่วนของหน้าเกมนะครับผมนะก็เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราต้องทำคือการเช็คอินนะครับผมนะเขาจะให้เราเช็คอินก่อนซึ่งเราก็เช็คอินไปแล้วเมื่อกี้อย่างที่สองนะครับถ้าเรายังไม่เคยใส่รหัสเชิญเราก็กดตรงนี้ไปแล้วก็ให้เรากรอกรหัสเชิญนะครับตามนี้เลยนะแปดสามสี่หนึ่งแปดนะแปดสามสี่หนึ่งแปดทำไมต้องใส่เพราะคุณจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทนะเป็นเงินสีเขียวนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทเป็นเงินสีเขียวตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเงินสีเขียวก็สามารถที่จะถอนเงินได้นะแต่ว่าเข้าจริงหรือเปล่าตอนนี้ผมยังไม่มีหลักฐานนะเพราะว่าผมยังไม่เคยถอนเงินแต่ว่าในส่วนของคนที่สามารถที่จะสะสมเงินสีเขียวแล้วก็จนครบ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นั้นเขาบอกว่ามีเงื่อนไขการถอนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะว่ามีเงื่อนไขการถอนอะไรบ้างที่เขาได้เจอไว้นะครับมีไอ้คนดูที่เขามาคอมเมนต์บอกนะครับก็ต้องขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนะเปิดดูก็แล้วกันนะครับ สำหรับนะครับเงื่อนไขการถอนนะก็คือที่เขาบอกนะคือผมทำครบแล้วเงื่อนไขคือต้องเปิดแสนนกในสิบเอ็ดตัวนะก็คือว่าต้องเปิดแสนนกสิบเอ็ดตัวซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแสนนกคืออะไรเนาะอันนี้คือว่ายังไม่เคยดูเนาะก็ถามว่าเรามีเงินครบมีเงินในบัญชีครบก็น่าจะรู้แหละแสนนกคืออะไรเนาะสิบเอ็ดตัวด้วยกันแล้วก็วิธีการหาแสนนกนะก็คือการเชิญเพื่อนสองคนสามารถที่จะเปิดแสนนกได้หนึ่งตัวนะครับผมนั่นก็คือว่าถ้าเราเชิญหนึ่งคนก็สามารถเปิดแสนนกได้หนึ่งตัวหรือถ้าเราเล่นเกมนะครับยี่สิบตาต่อวันนะจะได้หนึ่งตัวด้วยกันตรงนี้นะครับนะซึ่งภารกิจของเราคือสิบเอ็ดตัวด้วยกันที่เราต้องเปิดแสนนกนั่นเองนะครับนี่คือเงื่อนไขเกี่ยวกับการถอนของแอป Super Bird ของเงินสีเขียวตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับผมนะตามที่เขาได้บอกเลยนะก็ต้องขอบคุณล่วงหน้าสำหรับของต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับข้อมูลที่คอมเมนต์ไว้นะครับผมนะโอเคตอนนี้ผมยังเหลืออีกสองร้อยสิบแปดบาทก็จะครบแล้วในส่วนของการถอนเงินสีเขียวนะซึ่งก็ไม่เคยถอนเงินอีกนะในส่วนของสีเขียวนะก็เดี๋ยวยังไงก็อินชาอัลลอฮ์นะก็ถามว่าถึงเมื่อไหร่จะทำให้ดูตรงนี้เลยนะครับผมนะมาดูต่อมาก็คือสำหรับคนที่ต้องการหาเงินสีเหลืองโดยที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับผมนะแสดงว่าเงินสีเขียวที่เราจะถอนเงินนั้นต้องเชิญเพื่อนนะครับผมอ่าโอเคการถอนเงินสีเหลืองนั้นก็คือมาหาเหรียญสีเหลืองจากการที่เราเช็คอินนะครับจากการที่เรานั้นทำภารกิจนี้นะครับก็คือภารกิจเล่นเกมนะถึงด่านสิบห้านะครับก็จะได้ในส่วนของเหรียญสีเหลืองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะตอนนี้อยู่ในส่วนที่ด่านที่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นด้วยนะครับในส่วนเกมนี้นะ แล้วก็ในส่วนของภารกิจนะก็จะมีภารกิจของการแนะนำเพื่อน ภารกิจการเช็คอิน ภารกิจการดาวน์โหลดแอป ภารกิจของการดูวิดีโอโฆษณา จะได้ สามร้อย เหรียญนะครับวันนี้แล้วก็ภารกิจของการดูวิดีโอนะครับวิดีโอละวิดีโอละหนึ่ง วิดีโอละ สองร้อย เหรียญนะครับผมนะก็ถ้าดูไป ห้า วิดีโอจะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับผมนะแล้วก็ online time ก็คือ ออนไลน์ในระบบนะเล่นเกมในระบบนะอยู่ในแอปนี้นะประมาณ สามสิบ นาทีจะได้อยู่ที่ สองร้อย เหรียญด้วยกัน แล้วก็ใช้อุปกรณ์เพิ่มเวลานะครับห้าครั้งจะได้อยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญนะครับแล้วก็อันนี้ใช้อุปกรณ์ไม้กายสิทธิ์นะห้าอันจะได้อยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญเช่นเดียวกันอันนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของการเล่นเกมนะ เดี๋ยวเราเปิดเกมให้ดูเลยนะครับชั้นหนังสือก็คือเกี่ยวกับเมนูของการเชิญเพื่อนนะครับ ก็กดคำว่าเชิญทันทีแล้วก็ คัดลอกเนื้อหานี้ก็ได้เหมือนกันถ้าเราจะคัดลอกข้อความนี้ไปก๊อปแล้วก็ไปโพสต์หรือจะคัดลอกลิงก์อย่างเดียวก็ได้ หรือจะ ทำการดาวน์โหลดเป็น คิว อาร์ code การเชิญก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็กติกาของการเชิญเพื่อนก็คือว่าถ้าเราเชิญไปแล้ว คนที่เราเชิญเขาทำการดาวน์โหลดแอปแล้วก็ติดตั้งแล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็ใส่รหัสเชิญของเรา เราจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญแล้วก็จะได้เงินสีเขียวอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง บาทนะครับถ้าคนที่เราเชิญเล่นเกมจนถึงระดับที่ ห้าสิบ จะได้อีก สามพันห้าร้อย เหรียญกับอีก หนึ่งจุดสี่สาม บาทนะครับ ถ้าคนที่เราเชิญเล่นจนถึงระดับที่ หนึ่งร้อย เราก็จะได้ ห้าพัน เหรียญกับอีก สองจุดหนึ่งห้า บาท แล้วก็ถ้าคนที่เราเชิญนั้นเล่นจนถึงระดับที่ สองร้อย เราก็จะได้ หนึ่งหมื่น เหรียญกับอีก สี่จุดสองเก้า บาทนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขในการรับรางวัลของการเชิญเพื่อนนะครับผม ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเล่นเกมกันนะครับ อ่า ก็คือกด play เลย ตอนนี้ด่านที่ สิบสอง นะครับ กดเข้าไปเลย เริ่มบอกไปนะ มีการหมุน spin ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะ อ่า เล่น อ่าในนี่คุณนะ อันนี้คือการหมุน spin นะครับ กดเข้าไป การหมุน spin จะเป็นการหาเหรียญนะครับ ก็นี่ทุกคนจะมีตั้งแต่ สามสิบ เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญ ยี่สิบ เหรียญ หนึ่งหมื่น เหรียญ ห้าสิบ เหรียญ หนึ่งร้อย เหรียญด้วยกันนะครับ เราก็กดคำว่าชิงโชคทันทีจะสามารถหมุนได้ สิบ ครั้งนั่นเองนะ นี่ผมได้อยู่ที่ สองร้อย เหรียญด้วยกันนะครับ ผมนะกดโอเคไปเลยนะครับ แล้วก็สามารถหมุนได้ต่อนะครับตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะ ก็มาหมุนได้ต่อเลยนะครับ ผมถ้าใครจะหมุนนะครับ แต่ว่าถ้าเราหมุนเยอะๆนะเขาจะให้ดูวิดีโอแบบนี้ทุกคนเห็นไหม แสดงว่าเราดูวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะได้หมุนไปหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ผม โอเค ในส่วนของการในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ก็ <coughs> ไปเล่นเกมตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยนะแล้วก็เกมก็คือว่าเราต้องตัดเชือกที่เป็นเชือกของนกนะ อย่าปล่อยนกที่เป็นนกสีน้ำตาลนะ อย่าลืมนะมีเวลาที่เขาจัดอยู่ตรงนี้ทุกคนจับเวลาอยู่นะ ก็ต้องรีบปล่อยนะครับ นี่ทุกคน ปล่อยแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะ นี่นะครับ แล้วก็ อ่าถ้าเราปล่อยแล้วก็มันขึ้นแบบนี้ปั๊บนะ ก็แสดงว่าเราผ่านด่านแล้วทุกคนนะ แค่นี้เองทุกคนนะง่ายๆมากเลยนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดคำว่ารับ แล้วก็อ่าจะได้คูณสองนะ จะได้คูณคะแนนคูณสอง ผมแนะนำให้เรากดรับเราก็จะได้คะแนนคูณสองนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราได้คะแนนแล้วก็กดตรงนี้นะที่ลูกศรชี้ไปทางด้านขวามือนะครับแล้วก็หัวใจของเราก็จะถูกลดไปต่อนะครับอันนี้ก็ปล่อยเลยนะ แบบนี้เลยทุกคนนะนี่เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับอ่าก็สำเร็จแล้วทุกคนนะอ่าแค่นี้เองนะครับเป็นเกมง่ายๆอย่างที่ผมบอกนะก็อยู่ที่ว่าเรานั้น จะดูวิดีโอหรือเปล่าถ้าดูก็จะได้เพิ่มนะครับตรงนี้ผมแนะนำให้เราดูเพราะว่ามันสามารถที่เราที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะหาคะแนนได้ง่ายแล้วก็ได้เยอะนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะก็กดต่อไปเลยนะครับผมจะเล่นให้ถึงเลเวลสิบห้านะครับตรงนี้นะ ต่อมานะครับเราก็ไปเล่นด่านต่อไปเลยนะครับตรงนี้เป็นด่านที่สิบสี่นะครับโอ้โหด่านนี้ก็ระวังหน่อยในการตัดเชือกทุกคนนะ โอเคเรียบร้อยทุกคนนะผ่านด่านแล้วแหละเนาะในส่วนนี้เพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยนกสีน้ำตาลทีนะครับ ก็ขึ้นเป็นด่านที่สิบสี่เดี๋ยวก็เป็นด่านที่สิบห้าต่อนะเป็นด่านสุดท้ายในส่วนของคลิปนี้กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปด่านสุดท้ายกันนะครับผมเป็นด่านที่สิบห้านะครับผมนะอ่ะด่านที่สิบห้าเราได้เป็นด่านที่สิบสี่นะ โอเคนะครับอันนี้ด่านที่สิบห้าทุกคนนะก็เป็นเลเวลสิบห้าด้วยกันนะครับ ก็พยายามนะครับอย่าตัดเชือกที่เป็นโอ้ยเกือบทุกคนนะเกือบขาดเมื่อกี้นะ โอเคน่าจะเรียบร้อยกันนะครับแล้วก็กดต่อไปเลยตรงนี้โอ้โหได้คะแนนเยอะทุกคนนะสองร้อยสี่สิบคะแนนด้วยกันกดคำว่าดูวิดีโอแล้วก็รับไป หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนเลยทุกคนอันนี้เลยนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะครับก็ได้มาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนทุกคนนะแล้วก็ภารกิจต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูต่อนะว่าภารกิจต่อไปคืออะไรกันต่อนะครับก็คือตรงนี้เลยทุกคนนะอ่ามันหายไปแล้วตรงนี้ทุกคนนะก็ไม่สามารถเปิดได้อ้าวมันมีกล่องของขวัญนี่ทุกคนนะก็คือภารกิจต่อไปคือขึ้นเลเวลที่ยี่สิบห้าจะได้เงินอยู่ที่เจ็ดสิบสองบาทตรงนี้ทุกคนนะแล้วก็ขึ้นเลเวลที่ห้าสิบจะได้เงินที่หนึ่งร้อยสามบาทแล้วก็ขึ้นเลเวลที่หนึ่งร้อยจะได้เหรียญอยู่ที่ สามพัน เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะและนี่คือช่องทางในการที่เราจะหารายได้จากแอปพลิเคชัน Super Bird นั่นเองนะครับนะใครที่สนใจอยากลองเล่นนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ Super Bird นะครับสามารถที่จะทำเงินได้จริงไม่ต้องลงทุนนะครับไม่มีเงื่อนไขในการถอนเงินใดๆนะครับในส่วนของเหรียญสีเหลืองนะแต่ว่าเหรียญสีเขียวนั้นมีเงื่อนไขในการถอนเงินก็คือว่าต้องเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะก็คลิปนี้น่าจะชัดเจนกระจ่างนะครับผมในส่วนของการหาเงินจากแอปพลิเคชัน Super Bird นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับยังไงก็ตามนะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆจะได้มีการแจ้งเตือนไปยังมือถือของคุณคุณจะได้ไม่พลาดเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์กันนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันหน่อยนะครับจากคอมเมนต์เกี่ยวกับรหัสเชิญของตัวเองจากคอมเมนต์เกี่ยวกับการติชมวิดีโอจากคอมเมนต์เกี่ยวกับการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเล่นเกมนี้หรืออื่นๆก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ